สวัสดีค่ะ และตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง niewnine สอง ในเกม The Sims สี่ ใน อี พี ที่แล้วเนี่ย สำเนียงก็ได้กลายเป็นนางเงือกได้สำเร็จแล้วนะคะ อีกหนึ่ง quest ที่เราต้องทำก็คือการหาเงินจากศูนย์บาทเพื่อมาสร้างบ้านให้สำเนียงได้อยู่ ด้วยพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลาวาภูเขาไฟ สำเนียงจะต้องหาเงินจากศูนย์บาท เพราะว่าโดนหลอกขายที่ที่ไม่มีบ้านอยู่จริง แต่ก็สู้ชีวิตจนตอนนี้มีเสื่อผืนหมอนใบแล้ว แล้วด้วยความที่มันเป็นพื้นที่ภูเขาไฟใช่ไหม เราก็ลองมาดูว่าเถ้าลาวาพวกนี้มันทำอะไรได้บ้าง แต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ แถมยัง clean up ไม่ได้ด้วย สำเนียงจัดการปัญหาที่บ้านไม่ได้นะคะ ก็เลยตัดสินใจมานอนอาบแดดที่อีกฟากหนึ่งของเกาะ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ Island Living ให้เรามานะคะ ซิมสามารถเปลี่ยนสีผิวเป็นสีแทนได้ แต่ว่าพวกเธอต้องระวังอาการผิวไหม้จากการอาบแดดนานเกินไปด้วยนะ ดีที่เราเนี่ยให้สำเนียงลุกได้ทัน เป็นไงล่ะ ผิวแทนแบบสาวละตินเวอร์ เอาใครมันทำฮอทดอกทิ้งไว้ก็ไม่รู้ ลาปากเลย มื้อนี้ไม่ต้องเสียตังค์ ไหนๆเราก็เป็น mermaid แล้วนะคะ เราจะมาลอง mermaid kiss ดู โอ้โห ดูเดือดมาก แล้วตอนแรกเรานึกว่าน่าจะได้ buff แบบ เออ แถบสีชมพูขึ้นเลยหรือเปล่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขึ้นอะไรมานะคะ แล้วแถมผู้ชายยังหนีออกไปเลยด้วย แรงมาก อีกคำสั่งหนึ่งเนี่ยมาคลิกที่บ่อปลานะคะ คิดว่าน่าจะเป็นคาถาเรียกปลาของเงือก แล้วเราก็รอดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะคะ แต่ว่า เนื่องจากมันอยู่ในกระชังอ่ะ มันก็คงแบบได้มากสุดแค่นี้แหละค่ะ หลังจากที่สำเนียงไปพักร้อนอยู่สักพักก็กลับมาสู่โลกแห่งความจริงอีกครั้ง เราคิดว่าเราจะหาเงินบนเกาะ Sulani เป็นหลักนะคะ และรายได้ส่วนใหญ่มันก็จะมาจากการขุดหาสมบัติที่อยู่ภายใต้ทราย แต่ว่าบางอย่างมันก็เป็นสมบัติจริงๆเว้ย แบบไม่กล้าขาย เอ้า ทุกคน หนึ่งร้อยสิบสามนะเราได้จากบิลนะคะ ปกติเนี่ยเรามาอยู่ที่อยู่อาศัยต้องจ่ายบิลใช่ไหมคะ แต่ว่าบ้านเราไม่มีอะไรเลย นี่อาจจะเป็นส่วนที่ทำให้เราได้กำไร ชีวิตของสำเนียงช่วงนี้ก็คงจะติดลูปอยู่สักนิดนึงนะคะ และสำหรับใครที่สงสัยว่าสำเนียงเข้าห้องน้ำยังไง คือชีมีห้องน้ำสาธารณะบนเกาะนะคะ สามารถเดินไปใช้ได้ แต่อาจจะไกลนิดนึง นอกจากการเก็บสมบัติขายตามทรายเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือการเพาะพันธุ์กบนะคะ เราจะจับกบมาแล้วก็ผสมพันธุ์กัน มันก็จะได้กบมาเพิ่มอีกตัวนึง ในช่วงแรกเราก็จะยังไม่หางานทำนะคะ เพราะว่าบางสิ่งที่ขุดได้อะมันราคาดีกว่าการออกไปทำงานอีก ตุ๊กตาวูดูตัวเมื่อกี้ขายได้ เก้าร้อยห้าสิบ ทำให้เรามีเงินมากถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ซิโมเรียนครั้งแรก และใช่ค่ะ เรามีแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย เราก็สามารถสร้างบ้านหลังเล็กๆได้ แต่ว่าตอนที่พี่สร้างอ่ะ พี่ไม่ได้อัดคลิปไว้ พี่ก็เลยเดี๋ยวจะขอตัดไปเป็นบ้านที่พี่สร้างเสร็จแล้วนะคะ จาก หนึ่งพันสี่ร้อย ทุกคนอย่าดูถูก หนึ่งพันสี่ร้อย ซิโมเลียนในเกมนะคะ คือมันไม่มีผนังก็จริง แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ค่อนข้างครบเลยนะ เรามา home tour บ้านของสำเนียงกันต่อนะคะ โอเค มีส้วมรูปเปลือกหอย มีอ่างล้างมือ มีตู้เย็นพร้อม แล้วเราก็ยังซื้อถ้วยคาวามาด้วย สำเนียงเนี่ยเป็นนางเงือกที่ไม่รู้จักคนบนเกาะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะจัดคาวาปาร์ตี้เพื่อผูกมิตรกับคนบนเกาะกัน เราเพิ่งเห็นว่าในกระเป๋ามีลูกมะพร้าวอยู่นะคะ เอามาปลูกสักสองลูกไหม แบบตกแต่งสถานที่ นี่หลีกเลี่ยงการปลูกดอกไม้ต้นไม้นะคะ เพราะว่าอยากใช้ภาค Island Living เนี่ยให้มากที่สุดในการหาเงิน อ่าเรียบร้อยนะคะ เราก็จะขายกบตัวนี้ไปเลย มีเงินพร้อมแล้วนะคะสำหรับการจัดงานปาร์ตี้ เราก็จะไปที่โทรศัพท์นะคะ หาโซเชียลแล้วก็ plan social event ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย simoleon
สัมผัสธรรมเนียมดั้งเดิมของเกาะโดยการจัดปาร์ตี้คาวายกแก้วแสดงความยินดีกับเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ของคุณ Disclaimer การบริโภคคาวามากเกินไป อาจทำให้รู้สึกผ่อนคลาย
คุณสมบัติคุ้นๆ เรามาเลือก host กันก่อน ซึ่งแน่นอนว่า host ก็ต้องเป็นเราสิมันจัดที่บ้านเรา แล้วก็เชิญแขกเหรื่อมาอย่างมืดฟ้ามัวดินนะคะ มืดฟ้ามัวดินก็คือคลิกไปคลิกมา ปาร์ตี้นี้จัดที่บ้านเราเองได้นะคะ เพราะว่าต้องการใช้แค่ kava bowl ก็พอ พอเราเริ่มงานเลี้ยง quest ก็จะขึ้นมาให้ที่มุมซ้ายบนนะคะ และเพื่อนบ้านของเราก็เริ่มมาแล้ว เราก็จะเริ่มทำน้ำคาวาก่อน ขนาดเราเล่นซิมที่แบบว่าเป็นครอบครัว สามสี่ ตัวยังวุ่นวายเลย แล้วนี่ต้องโฮปาร์ตี้ที่มีคนเป็นสิบสิบแล้วควบคุมไม่ได้วุ่นวายสุดๆ แล้ววันนี้สำเนียงนะคะกำลังจะเปิดปาร์ตี้แล้ว เราจะเรียกทุกคนมาดื่มน้ำคาวาค่ะ จะได้ผ่อนคลายกันอย่างมีความสุข การดื่มน้ำคาวาถือเป็นการละลายพฤติกรรมอย่างหนึ่ง พอทุกคนเริ่มสนิทกันแล้ว ก็จะมายกแก้วพร้อมกัน อืม ของดี เริ่มอยากเห็นหน้าตาของน้ำคาวาแล้วเลยมาส่องตอนที่สำเนียงกำลังทำนะคะ หน้าตาประหลาดมากอะแต่ว่าพอทำเสร็จแล้วก็กลายเป็นน้ำสีน้ำตาลปกติค่ะ และจากการจัดงานปาร์ตี้ครั้งนี้ทำให้สำเนียงสำเร็จ aspiration ด้วย และงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรานะคะ เราได้เหรียญเงินจากการจัดปาร์ตี้คาวาครั้งนี้ และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นตอนที่สำเนียงกำลังจะเดินไปดูที่ปากภูเขาไฟ สักพักการสั่นสะเทือนก็ได้สงบลง และไม่รู้ว่าโชคดีหรือเปล่าที่ออกมาจากตรงนั้น เพราะว่ามันมีอุกกาบาตตกลงมาด้วย อาจจะเป็นแค่สะเก็ดภูเขาไฟที่มันตกลงมานะคะ แต่ว่าตอนแรกๆมันจะร้อนนะ ถ้าเราไปจับเนี่ยอาจจะถึงตุยได้เลย แต่ว่าหลังจากที่เราไปกระเทาะไอ้เปลือกนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เป็นสมบัติมาให้เราเหมือนเดิม อันเนี้ยเราก็ขายได้เหมือนกันค่ะ ต้องรีบละเพื่อที่จะได้หาพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเอง และหลังจากที่เก็บสมบัติและเพาะพันธุ์กบขายตอนนี้เราก็มี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ simoleon แล้วนะคะ คิดว่าน่าจะเก็บสัก สองพัน simoleon ก่อนค่ะ แล้วค่อยไปสร้าง สมบัติชิ้นไหนที่เราคิดว่าน่าเก็บก็เก็บค่ะ แล้วก็ถ้าได้ซ้ำมาค่อยขาย และในที่สุดเราก็ทะลุ สองพัน simoleon แล้วนะคะ เราก็จะเข้าโหมดบิวเลย เรามาดูกันว่าจะทำอะไรได้บ้าง เปลี่ยนโหมดฟ้าเป็นตอนกลางวันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสร้างพื้นที่ข้างๆ เอาอันเก่าไว้ก่อน เราอยากได้บ้านที่มันไม่ใหญ่มาก แล้วก็ยกโถงด้านล่างด้วยค่ะ ให้มีความเป็นชาวเกาะนิดนึง โดยการเสริมผนังที่มันเป็นไม้ซี่ๆนะคะ ให้ลมมัน flow เข้าได้ง่ายๆ แล้วเราก็จะมีชั้นสองด้วย ส่งบ้านคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ สร้างไปแค่นี้เองเหลือหนึ่งสี่เก้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้เฟอร์เก่าไปก่อนนะคะ อย่างน้อยมีโครงไว้ก่อนก็ดี เพราะว่าช่วงนี้มันฝนตก เดี๋ยวเครื่องใช้ไฟฟ้าพัง เราตรงมุมครัวเราจะเสริมหน้าต่างนะคะ แล้วก็ย้ายต้นไม้มาไว้ตรงนี้ เข้าโหมดชีวิตมาซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ากันต่อ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราเอาไปตากฝนก็คือพังระเนระนาด เราแทบชีวิตก็คือแดงสุดๆ เดี๋ยวเราต้องมาดูแลตัวเองบ้างแล้วค่ะ กินข้าวแล้วก็เข้าห้องน้ำแบบกลางแจ้ง ยังเหลือแถบโซเชียลกับค่าความสนุกนะคะ อันนี้มีไปรษณีย์มาพอดีเข้ามาส่งบิลให้เรานะ ไหนดูหน่อยเท่าไหร่ อ๋อ สามสิบหก เอง เดี๋ยวเราจะจ่ายไปเลยนะคะ แล้วก็จะดึงตัวเขามาคุยนะคะ เพื่อเพิ่มค่าโซเชียลให้กับเราด้วย เราใครมันขยันกดโทรมาไม่โชว์หน้า คาโน่คือใครก่อน อ๋อ เป็นการโทรแกล้ง แล้วเราก็กลับสู่ช่วงเงินไม่ถึง หนึ่งร้อย ซิโมลิออนอีกครั้งนะคะ เราก็จะมาขายของในกระเป๋าค่ะ ได้น้อยมากเราก็เลยต้องหาของต่อจนเย็นเลย หาของต่ออีกจนค่ำถือเป็นการสำรวจเกาะเลย เราว่ายน้ำมาจนถึงด้านหลังที่เป็นปล่องภูเขาไฟ ปรากฏว่ามันสามารถว่ายน้ำได้รอบเกาะเลยอะ จากการล่าสมบัติของเราอย่างหนักหน่วงนะคะ ทำให้รอบนี้เราได้สมบัติมาเยอะมาก ส่วนที่เป็นปลาเนี่ยเราว่าจะไม่ขายนะคะ เดี๋ยวจะเก็บมาใส่เป็นตู้ปลาเลี้ยงปลาไปด้วยเลย ขายทั้งหมดแล้วก็ได้มา สี่ร้อย ซิโมลิออน แต่รู้สึกว่าเรามาเอาทางของสะสมไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ เพราะว่าเสียดายของ สมัครงานดีกว่าค่ะ เราจะเลือกอาชีพหนึ่งที่ติดมากับภาค Island Living นะคะ อาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพนักอนุรักษ์นะคะ เอาไว้สำรวจแล้วก็ปกป้องท้องทะเล ปรับระบบนิเวศของพื้นที่เกาะอะไรแบบนี้ แต่ว่าพอเราสมัครแล้วเขาก็จะขึ้น assignment มาให้เราทำเลยนะคะ โห แต่ว่า assignment นี้มันต้องทำในคอมอะ กลายเป็นว่าเราอาจจะต้องซื้อคอมมาเพิ่มด้วยนะสิ ชีวิตคือการลงทุนนะคะ ท่องไว้เราก็ลงทุนซื้อโต๊ะ ใช้โต๊ะที่ถูกที่สุด แล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยไม่มี ใช้เป็นพิมพ์ดีดไปก่อนนะ เก้าสิบเก้า ซิมเอง เงินก็ไม่ค่อยจะมีพอสมัครงานก็ดันต้องซื้อคอมพิวเตอร์อีก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลงทุนไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอาคืน เราก็มีการลด cost ไปในบ้านนิดหน่อยนะคะ จนได้ออกมาเป็นแปลนนี้ได้เวลาทำ assignment แล้วนะคะ วิวทำงานของเราคือดีมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าในมุมมองซิมจริงๆก็คือเป็นผนังทึบ อ่ะ เราก็ได้เวลาเริ่มงานกันเลยนะคะ assignment แรกของเราพอเราทำเสร็จก็จะได้เงินมาเลย แล้วอาชีพนักอนุรักษ์เนี่ยก็สามารถ work from home ได้ด้วยนะ แปลว่าเรายังสามารถหาสมบัติได้แล้วก็สามารถทำงานเป็นนักอนุรักษ์ไปด้วยได้ บทสรุปของ อี พี นี้นะคะ เราก็ได้บ้านที่เป็นก้างๆมาหนึ่งอันก็คือมีบ้านแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เราก็สรุปว่าการหาสมบัติมาขายเรื่อยๆเนี่ยอาจจะได้เงินไม่มากพอนะคะ เราก็เลยมีอาชีพเป็นเงือกนักอนุรักษ์มาด้วยเลย ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ คือมันยังมีอะไรให้ตกใจเยอะมาก นี่ก็พยายามเร่งตัดให้อยู่ ขอบคุณทุกคนที่นั่งดูกดไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์ให้ช่องเราด้วยนะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย